สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูซีนะคะ ครูคณิตศาสตร์โรงเรียนกุยบุรีวิทยาค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะนำเสนอเทคนิคการสอนในห้องเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคการสอนเกี่ยวกับเกมเพื่อการเรียนรู้ค่ะ จะมีเกมหลากหลายเลย ก็จะเลือกเป็นเกมออนไลน์นะคะ ซึ่งเกมออนไลน์เนี่ยมีเนื้อหาที่หลากหลาย และเราสามารถเพิ่มเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยครูสอนหลากหลายช่วงชั้น เราก็สามารถเลือกเกมที่เหมาะสมกับนักเรียนได้นะคะ จะสังเกตว่านักเรียนเนี่ยมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ได้เครียดอย่างที่คิดนะคะ ถ้ามองจากบรรยากาศในห้องเรียนตอนนี้นะคะ คณิตศาสตร์ก็สามารถสนุกได้นะคะ โดยใช้การเรียนการสอนที่หลากหลาย แล้วก็นักเรียนสามารถร่วมกันเป็นกลุ่มก็ได้ หรือจะเป็นรายบุคคลก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนสามารถสร้างเกมได้ด้วยตนเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ นักเรียนทุกกลุ่มเนี่ยจะมีการสร้างคำถามแล้วก็ ส่งลิงก์ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยได้เลือกเล่นกันนะคะ นี่ก็จะสุ่มว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยได้เล่นของกลุ่มไหนนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยมีความสุขตื่นเต้นแล้วก็สนุกที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนทำให้เราเนี่ยได้คิดแล้วก็วิเคราะห์เกิดความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ นอกเหนือจากเกมเพื่อการเรียนรู้แล้วนะคะ ในห้องเรียนเนี่ยสามารถจัดกิจกรรมได้หลากหลายเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการจัดกิจกรรมที่เน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning นั่นเองนะคะ หรือที่เรียกกันง่ายๆเลยก็คือการจัดการเรียนรู้เชิงรุกค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถปฏิบัติได้จริง มีการทำงานเป็นทีม แล้วก็นักเรียนสามารถใช้ความคิดรวบยอดของตนเองจากการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ โดยครูผู้สอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องสอนและบรรยายอย่างเดียวนะคะ สามารถเป็นโค้ชให้กับนักเรียน แล้วก็คอยแนะนำนักเรียนในการปฏิบัติงานนะคะในห้องเรียนได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของผลงานที่นักเรียนเนี่ยได้สร้างนวัตกรรมชิ้นงานที่เกิดจากการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเมื่อสร้างชิ้นงานแล้วเราก็จะมีการนำเสนอนะคะ ผ่านทางแท็บเล็ตบ้างนะคะ หรือไม่ก็นำเสนอผ่านทางกระดาษชาร์ตนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆในห้องเรียนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็สามารถร่วมกันโหวตได้ว่าชอบผลงานชิ้นไหนของเพื่อนคนไหนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยในห้องเรียนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนบรรยากาศโดยการให้นักเรียนเนี่ยจัดทำวิดีโอนะคะ แล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ซึ่งมันจะมีความสนุกแล้วก็มีความสุขมากเลยเมื่อเห็นตัวเองเนี่ยอยู่ในทีวีนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ได้แลกเปลี่ยนว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอ แล้วก็สิ่งที่เพื่อนได้นำเสนอในวันนี้นะคะ จะสังเกตว่าแต่ละงานเนี่ยนักเรียนก็จะมีความตั้งใจแล้วก็สนุกมากกว่าการเรียนแบบบรรยายนะคะ และที่สำคัญนะคะ การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็เกิดทักษะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการคิดคำนวณนะคะ การวิเคราะห์ การให้เหตุผล หรือรวมทั้งความคิดสร้างสรรค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของทั้งชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ จะสังเกตว่านักเรียนทั้งสองระดับชั้นเนี่ยสามารถสร้างผลงานแล้วก็ชิ้นงานของตัวเองได้นะคะ รวมทั้งทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็คุณครูอย่างเรานะคะ เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆนะคะ ก็มีความสุขแล้วก็มีกำลังใจในการสอนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ครูซีขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ